ผู้รับ ผู้รับนี่จะหนัก ผู้ให้นี่จะเบา เออนะ
ครับ
เราไม่เข้าใจความรู้สึกของผู้ให้หรอก นะ ส่วนมากผู้ให้มีน้อยผู้รับมันมีมากมันเลยไม่สมดุลกันโลกเราเลยแย่งกัน นะ เห็นไหมมาอีกแล้ว กี่พันแล้วเนี่ย
มาจากสุรินทร์แต่ที่จริงมาจากประเทศเยอรมัน
สุรินทร์ นี่เยอรมันแล้ว
มาจากมาจากเยอรมันมาจากเยอรมัน
เฮ้ย เฮ้ยเงินยูโรไม่มีอ่ะ
มีไม่ได้มาไม่ได้เอามาด้วย
โอ้มึงส่งไทยไปรษณีย์ไหมกูเลยนะโอเค อ่าถ้าคนละ
ชื่ออะไร
ชื่อสิริขวัญ
สิริขวัญจาก
เยอรมัน
เยอรมัน
เป็นไงไปไป
สิริขวัญจากเยอรมัน
ฮะเป็นไงไปได้ของนอกเป็นไงเราเล่าให้ฟัง
ดีดีค่ะดีค่ะ
ดีเนาะ ตาสุดอ่ะนี่
ได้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 
อ๋อถ่ายรูป
โอเคเอาถ่ายหันหน้าไปเอาหันหน้าไป
ถ่ายเลยถ่ายเลย
เอาไปไทยเพื่อนเนี่ยมามามะนาว
กูมีเงินแล้วนะ
อ่ะมาด้วยกันนกกำลังจะปลูกต้นไม้ค่ะ
มามาเลยมาเลย ปลูกเลยปลูกเยอะๆ
อ่า
ปลูกวันนี้แล้ว
อยู่นี่
สามปีมีเงิน
คนที่อยู่เยอรมันอเมริกานะบวชชีเยอะนะอ่า บวชมาจากบวชชีที่นี่เยอะมาจากฟินแลนด์นิวซีแลนด์นะ อ่ามาจากอ่าสวีเดนเห็นไหม
ยังไม่ได้
นอร์เวย์เห็นไหม เยอะแยะ
เออเอาเอาเดี๋ยวเอา
อ่ะ อ่า อืม
มันมันมันเหลื่อม
โอ้ย
ไม่ใช่ว่าแม่ชีเอาเงินมาจากไหน บางคนเขามีเงินเป็นพันล้าน บ้านเขามีหลังละสามร้อยกว่าล้านหนึ่ง เขายังทิ้งมาอยู่กับต้อกับกูเลย เห็นไหมเขาบอกรักกันจริงเขากัดกินก้อนเกลือกับกูเนี่ย เขาไม่ได้แคร์หรอก
สาวเลยนะ
นะ ไม่มีอะไรหรูหรอกวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ มีแต่ธรรมะนั่นแหละที่หรูหรา นะ คงจะไปรู้อะไรช้อนไม่รู้จักรสแกง นะ พอกูพูดว่าอย่าเสอะก็หาว่ากูพูดนักเลงเนี่ยพวกผู้สื่อข่าว ดีนะกูไม่ต่อยมัน ที่จะเป็นสมัยก่อนเราเลย
อ่าโน้
นะ ถ้าเหมือนก่อนแล้วไม่แค้วเลื่อนหลับ เพราะดีที่ข้าได้ฟังคำพระสอนสั่งเราเรียนเนาะเรา
โอ้สาธุครับหลวงตา สาธุครับ
แล้วขุดประวัติกูขึ้นมาหมด
เออครับ
เห็นไหมว่ากูโตมากับซ่อง กูรู้ดีกว่าโตตัวกูอีก
<laughs>
มึงลองดูนะกูอยู่บอลเนี่ยอยู่ซ่องอยู่บอล มึงเชื่อไหม ผู้หลักผู้ใหญ่ใช้กูไป ใช้กูไปซื้อน้ำไปเอาน้ำไม่กี่กูวิ่งเลยถ้าใครมา เอาเงินมาจ้างกูนี่กูไม่ไป จนผู้ใหญ่บอกว่าโอ้เด็กคนนี้ เห็นไหม ยิ่งกูได้เยอะกว่านั้นอีก อ่าเขาก็ให้กูทีละร้อยเลยเห็นไหมนะ ผู้ใหญ่ก็ดูเลยนะ คนโง่ไม่รู้จักหรอกเห็นไหมช่างตัดผมอ่ะ เห็นไหมใครมาตัดผมมันก็จะบอกว่าเด็กคนที่วิ่งเล่นอยู่หน้าร้านตัดผมน่ะโง่ ไอ้ไอ้ไอ้คนมาตัดผมว่ามันโง่ยังไงเอ้ยเดี๋ยวจะแสดงให้ดูว่าไงช่างตัดผม มันก็เรียกเด็กนั้นมา อ่าก็มีแบงค์ห้าร้อย กับแบงค์ร้อย อ่ะนี่มึงจะเลือกเอาอะไรเด็กคนนั้นก็เลือกเอาแบงค์ร้อยเขาวิ่งออกไปเห็นไหมมันโง่ว่างั้น อ่ามันไม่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 เอาแบงค์ห้าร้อย อ่า ช่างตัดผมก็ว่ามันโง่ เด็กโง่ อ่าทีนี้ไอ้คนตัดผมก็สงสัยเกิดความสงสัย ตัดผมเสร็จก็เดินไปถามเด็ก อ่ะทำไม แกไม่เอาแบงค์ห้าร้อย ถ้าเอาแบงค์ห้าร้อยก็ไม่ได้ได้ดีกับสิมันว่า ที่มันได้หลายรอบเลยต่อวัน <laughs> ใครโง่กันแน่วะ <laughs> บางทีคนอื่นเห็นว่าเห็นคนอื่นโง่นะนะตัวเองโง่กว่าด้วยซ้ำไป นะ คนมาบวชไม่ใช่คนโง่นะแม่ยายกูบอกว่าไปบวชทำไมสินทรัพย์มีแต่คนโง่ เห็นไหมเขาเห็นการบวชเป็นคนโง่ อ่า นี่ความเห็นของขนาดแม่กูก็เหมือนกัน ใครก็อยากได้แบบกูแล้วทำไมคนก็จะวิ่งหาตรงนั้นถึงจุดนั้น แต่ทำไมเราทิ้งออกมา เขาไม่รู้จักคุณค่าของเสียใจของตัวเองหรอก นะ
น้ำอะไรคะ เอาไปเที่ยวไหม
หลวงตาน้ำอ้อยปะครับ
อ่ะ โอ้ยกูเห็นคนถือแล้วกูไม่อยากกิน
เห็นคนถือต้องอยากกิน ถ้าที่อาจารย์ก็อยากอยากกินค่ะ
น้ำใจ หาคนเสิร์ฟที่สวยก็ไม่มี
โอ้ได้แค่นี้ก็ดีแล้วค่ะหลวงตา
การเสิร์ฟการอะไรเนี่ยก็ต้องหาคนสวยๆหุ่นดีๆ
มาพอดีครับ
มาแล้วคนคนสวยๆมาแล้วเรียงแถวเลย
เออคนสวยมากมาแล้วครับ
มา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 เอามารับรับรับเร็วเร็ว
บ้าน บ้านเลียงบ้านเลียงแถวใต้มา
มา
น้ำมะจองค่ะ
มาตั้งนี่เลย
เอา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 
เอามาเลยจะได้สันเลยเนี่ย น้ำมัดจอง
บวชสักปุ๋ยกูเทเป็นเจ้าอาวาส
ยกให้หมดก่อนนะคะ
เออ
น้ำมักจองจังหน่อยครับ
น้ำมะจอง
น้ำมักจองจังหน่อยครับ
ให้พิเศษเป็นเบอร์หนึ่งเลยค่ะ
เอาน้ำมักจองสงน้ำมักอ้อยเลยบ่
ได้อยู่ค่ะ
น้ำมักจองสมน้ำมักอ้อย
นี่พูดถึงเรื่องธรรมะแล้วเนี่ย นะ ผู้ที่สละตน ผู้ทำลายตนนะ คือผู้ปฏิบัติ นะ ตอนแรกก็ทำลายทรัพย์ อ่าเห็นไหม ทำลายครอบครัว ทำลายอนาคต นะหมดเนื้อหมดตัวทำลายตัว พระเจ้าเรียกบริจาคบริจาคะ บริจาคตัวเอง นะ พอทำลายตัวแล้วจนหมดตัวแล้ว ความเห็นแก่ตัวก็สูญสิ้นไปด้วย นะ นี่คือผู้พ้นออกจากความกลัว นะ ผู้มีนิสัยให้ทานก็ให้ทาน อยากจะทานเห็นไหมน่ะ เห็นไหม ผู้มีนิสัยอยากกินก็เลาะกินจนส่งขาด แม่น เราบัดนี้ผมมาจมมาทุกข์แต่เนาะเพราะว่า บ่เคยสร้างเหตุทุกเถื่อ ไปไปหาทำงานนายก ผู้ใดอยากเป็นนายกกูบอกมึงเลยตัว ฮะ โอ้ พอมีเวลาก็สั่งจักกูเลยพาสู้เป็นสสมึง กูเห็นหมอได้เป็นกูเห็นหมอได้อยู่เงื่อนจะเถื่อ นะ มันจะบ่เท่าจะมาเป็นสส มันจะบ่ตายจ้ะ โม่กูเลยก็เอิ้นเสีย มีรถสิบล้อมีรถไถบักไล่กูว่าจะมันมันโง่ซื้อรถเก๋งแอร์เย็นๆมาขับก็บ่เป็นบัว นะ นี่คือกันนะไม่ได้อยู่ในเศร้า ว่าจะมาหดน้ำกูจะสงกรานต์กูพูดอยู่น้ำทักษิณอยู่ นะ มันไม่มีเวลาหรอกเพราะเรา เราเราเราบอกว่าเราจะหมดภาระแต่เราไม่หมดเพราะเราตั้งแต่ภาระ นะไม่มีทางหมด นะ อ่า
เรามีภาระ
ใช่ จะไปกลับไปทำไมก็เดี๋ยวมาอยู่ อ่ะไม่เสียดายเงินค่ารถเลยก็อยู่นี่เลยไปเลย โอเค นี่แหละคนเลยไม่เข้าใจการเรียนรู้ ว่า คนไม่มีที่ไปแล้วมาบวช เขาความบวชเนี่ยเขามาศรัทธาเคยปฏิบัติธรรมอยู่กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์มีรากมีเง่ามีมูลกาบูรพาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์เห็นไหม เออหลวงปู่มั่นหลวงปู่เสาเห็นไหม อ่า หลวงปู่ศรีมหาวิโรเนี่ยหลวงตาอยู่กับท่านเนี่ยโอ้ เงินเนี่ยกองเท่าภูเขาท่านยังไม่มองเลยซ้ำไป จะบอกให้
โอ้ร้อยดอลลาร์ รู้ใส่ดิ รัฐบาลเขามีเงินดอล โอ้น้องส่งมาจากอเมริกาหนึ่งร้อยดอลลาร์
แห้วแห้ว ให้ ก็ไปอยู่กับอาจารย์
ถวายหลวงพ่อ
ก็ถวายกูแล้วคืนของกูไง
เมื่อมาอยู่ใหม่ไม่เลยไม่รู้ว่าที่นี่กฎเป็นยังไง ไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้น ห้ามออกความเห็น ใครออกความเห็นต้องออกตังค์
ถ้าใครออกความเห็นต้องออกตังค์
ใช่
ก็มี ที่ ทีมงานผมเดี๋ยวเอาไฟมาให้ทิปหลอด มามาหันมึงมัดปี ไฟโซลาร์เซลล์ เจ็ดแสน คุณซีคุณซีงบมอบเสาไฟโซลาร์เซลล์
นี่มาชุดใส่รถมาเลย
สิบสิบเสาเจ็ดแสนบาท